ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับก็เดี๋ยววันนี้เตรียมส่งมอบสองคันนะครับก็จะสาธิตการขั้นตอนการสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวเราลองเครื่องยนต์ดีเซลก่อนนะฮะตัวนี้เป็นดีเซลสิบหกแรงทาซาว่าครับการสตาร์ทก็ จะมีวาล์วด้านบนนะฮะเครื่องยนต์ดีเซลแล้วก็จะมีกุญแจสตาร์ทแบตเตอรี่ครับตัวนี้ ก็ทำการ เปิดวาล์วครับปิดวาล์วฮะแล้วก็บิดสตาร์ทได้เลยฮะเปิดต้องเติมคันเร่งก่อน คันเร่งจะอยู่ที่ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวคันเร่งก็ก็สามารถเลื่อนได้จากด้านบนนะฮะเพราะว่าต่อสายแล้ว ก็ประมาณกลางๆฮะโอเคครับผม พอสตาร์ทติดแล้วก็บิดกุญแจ เดินเบาเดินเบา โอเคฮะเดี๋ยวสตาร์ทใหม่ครับเดี๋ยวจะให้ดูเดินเบาฮะ ตัวรอบโอเคครับ โอเคครับ ก็ จะเป็นคันเร่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกล้อนะฮะเวลา เวลาเดินหน้าก็ให้ดึงถอยหลังก่อนนะฮะ แก๊กแล้วก็เลื่อนไปด้านหน้าได้ฮะนี่จะเป็นล็อกล้อล็อก ถ้าปล่อยก็คือล็อกฮะ โอเคครับเดี๋ยวลอง เบนซินสิบ เบนซิน แคนโต้สิบสามแรงครับตัวนี้มือดึงสตาร์ทนะฮะเปิดสวิตช์แล้วก็ดึงสตาร์ท ก็จะมีเปิดโฟก คันเร่งจะติดอยู่กับตัวเครื่องเลยนะครับตัวนี้ก็ปิดวาล์ว เปิดน้ำมันครับผมอ่ะโอเค โอเคครับผม โอเคฮะสวิตช์อยู่ทางนี้นะฮะแคนโต้สิบสามแรงเบนซินสี่จังหวะครับ ก็ใช้งานเหมือนกันนะครับ จะมีล้อล็อกสองฝั่งนะครับเป็นเฟืองล็อก จะไม่ให้รถเดินไปด้านหน้าได้นะครับถ้าจะดันด้านหน้าก็ต้องกำก่อนนะครับก็ถอย ก็เดินไปข้างหน้าครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ปรับความสูงต่ำครับ ตัวนี้หน้าขุด เป็นรุ่นวางท่อหกนิ้วครับหน้าขุดอยู่ที่เจ็ดนิ้วครับความลึกห้าสิบเซนครับจากจากดินลงข้างล่างสุดนะครับ ก็มีมีให้เลือกใช้ทั้งดีเซลแล้วก็เบนซินนะครับ โอเคครับผมก็เตรียมส่งมอบนะครับ โอเคครับก็ลองเครื่องเรียบร้อยครับไม่มีปัญหาครับผมวันนี้พร้อมใช้สองเครื่องครับ ไปคนละที่ครับ โอเคครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ